มาถึงแล้วครับ วีรยุทธรีสอร์ทบ้านพักกางเต็นท์เล่นน้ำ แถวๆแก่งกระจานนะครับ อ๋อทางชันเหมือนกัน เมื่อกี้ไปหลงมาประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> GPS ทำพิษ น่าจะข้างในเนาะ หมามันจะหลบไหมเนี่ย <laughs> ตกใจ
มันคงบ่นอยู่ในใจ
อ้าวมันจะไปได้หรือวะ หรือว่าจอดแถวไหนได้
เสียบนี่ได้ไหม เสียบซ้ายมือเนี่ย
สวัสดีครับไร่วีรยุทธใช่ไหมเนี่ย กางเต็นท์เอารถไปจอดตรงไหนได้ เฮ้ยน้ำน่าเล่นน้ำน่าเล่น ตรงไงฝั่งตรงข้ามมีเต็นท์กระโจม แจ่มเลย ลงไปดูก่อน แจ่มเลยบรรยากาศดี กางบนศาลานี้ได้เลยใช่ไหม จะได้ไม่ต้องกลัวฝนเลยอย่างนั้นน่ะ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับ ที่นี่คือไร่วีรยุทธนะครับแก่งกระจาน น้ำน่าเล่นมาก ฝั่งตรงข้ามเป็นสายธารแห่งรักนะครับ
นั่งฟังคุณนี่ใช่ไหมครับ
เอาวันนี้เลยฮะจะได้ไม่ต้องกังวลฝนเลยคันนี้
ครับครับครับ
กางข้างบนได้ จะได้ไม่ต้องกลัวระแวงฝนไง
หลังละร้อยหรือหัวละร้อย หัวละร้อย
<laughs>
หัวละร้อยพี่มากี่คน
มาสองคนก็สองเต็นท์ก็เหมือนกันแหละ <laughs> นี่เลยวันนี้ผมจองข้างบนนี่เลย โอ้บรรยากาศดีมาก เย็นๆมาฝั่งนู้นเอาค่ำๆฝั่งนู้นเปิดไฟ น่าจะสวย
เอาไปก้น ครับ
<laughs>
แต่ไปก้นมากระป๋องมัน
เก็บเก็บเลยหรือว่าไงฮะตัง
ไม่เก็บครับขาออกครับ
เอาเก็บ ขาออกใช่ไหมอ๋ออ๋อมีบ้านพักด้วยเหรอฮะเนี่ย
ครับ ครับมีบ้านนี่หลัง
อันนี้หลังเท่าไหร่ฮะ
อันนี้หลัง2,000ครับ
2,000พักได้กี่คนฮะเนี่ย
5 คนครับ
5 คน
5 คนจะเสริมได้ประมาณ6คน
เสริมได้มีแอร์มีอะไรไหม
มีแอร์พร้อมครับผม
อ๋อ แล้วหลังนู้นก็
หลังนู้นไม่ได้ไว้พักอาศัยมีทางนู้นมีหลังใหญ่นู่นหลังครับที่ว่า 3,000 บาทนู่นที่ว่าแขกพักอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ่าฮะ 3,000 ได้กี่คนฮะที่นู่น
ได้9 คนครับ
9คน
ครับ
มีแอร์ทุกอย่างเหมือนกัน
ครับมีแอร์เหมือนกัน
อ๋อ
ดูไปตังหน้ารถจะมีชีใส่ก้อน ผมงวดหนึ่งผมจะรับเต็นท์แค่นี้
อืม
ผมไม่รับมากแล้ว
ประมาณเท่าไหร่ฮะที่จะรับจะได้บอกเขาถูก
7-8 เต็นท์แล้วแค่นี้เต็มที่แล้ว
7-8เต็นท์ประมาณนี้นะ
คือ ผมต้องการให้เป็นส่วนตัว
ครับ
ผมต้องการไม่อยากให้มันนั่นกันมาก
ก็ดีฮะเงียบดี
ตัว
อืม
ที่หนึ่งผมรับแค่นี้แหละแล้วก็บ้านมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ครับไม่ได้มากมาย
อ๋อ
พอมากันไออัดปั๊บเนี่ยมันไม่สนุกกันหรอก
ใช่
ครับเขาต้องการมาพักผ่อน
บางคนเสียงดังบางคนอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ครับก็บอกเอาแค่พอเพียง
ก็ดีฮะดี
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับดูแลก็ง่ายด้วย
ฮะ เอาแล้วมีอะไรขายไหมฮะที่นี่
ที่นี่ส่วนมากแขกจะเอามาหมดเลย
เอามาเองหมด
ผมให้แขกอิสระเลย
แต่ว่ามีขายไหม
ก็ถ้าจะซื้ออะไรก็ผมก็ออกไปซื้อให้แค่ตรงนี้
ต้องออกไปซื้อพวกน้ำแข็งอะไรนี่ก็
น้ำแข็งพวกเรานี่มีแต่ไม่ใช่ที่ผมนะร้านค้าหรือไปซื้อเองก็ได้ร้านค้าไปซื้อได้
อ่าฮะ ไม่ไกลใช่ไหม
ครับถ้าประมาณ400 เมตรก็ถึงร้านค้า
อ๋ออ่าฮะ ครับครับขอบคุณครับ โอเคกางเต็นท์ก่อน อ๋อเขาเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยฝั่งโน้นสายธารแห่งรักนะฮะ ฝั่งโน้นเอาเต็นท์มากางเองไม่ได้ฮะต้องเป็นเช่าเต็นท์กระโจมเขานะครับ ถึงนู่นด้วยครับ นี่เนี่ยฮะ เดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศช่วงเช้าๆดีกว่านะฮะแสงดีๆตอนนี้แสงขมุกขมัวแล้ว ได้น้ำไหม
น้ำแรงครับตอนนี้
แรงแต่ไม่ลึก โอ้บรรยากาศดีมากฮะไร่วีรยุทธ อันนี้เป็นน้ำมาจากเขื่อนนะฮะ ไร่วีรยุทธแก่งกระจานเพชรบุรีนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นสายธารแห่งรัก สายธารแห่งรักเขาเป็นกระโจมนะฮะเต็นท์กระโจมติดแอร์อะไรพวกนี้ ให้เช่าแล้วก็ไม่มีเปิดให้กางเต็นท์ทั่วๆไปนะฮะ เขามีบ้านพักด้วยอยู่ข้างในที่เห็นนี่ใหญ่พอสมควรนะบ้านพักใหญ่ ตอนนี้กล้องอาจจะถ่ายเพราะว่ามันมืดแล้วอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ นู่นนะสนุกสนานกันใหญ่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็มีแพให้เล่น พรุ่งนี้เราจะเล่นแพนี่ไหมเนี่ย นะน่าเล่นนะ บรรยากาศสุดแจ่มเลยฮะ เราอยู่ฝั่งนี้มองไปฝั่งโน้นเดี๋ยวกลางคืนจะสวยฮะ สวัสดีครับ บรรยากาศดีเนาะ <laughs> เอ้าผมข้ามไปไม่ได้นี่
มันมีสะพาน
อ๋อต้องข้ามโน่น
ยังไงเดี๋ยวกลับก่อนพี่ ปอดไลท์ใส่กี่ดวง ไม่ใส่เลยไม่มีตังค์
เดี๋ยวผมเดินข้ามไปดูหน่อยฮะ ตรงนี้มันเป็นน้ำข้ามไม่ได้ฮะ ต้องข้ามสะพาน
ห้องหลังนู้นอีกห้องหนึ่งน่าจะไม่มา จะมากัน ห้องริมนู้นน่ะ ริมริมนี้ห้องริมนู้นริมนี้เรานอนอ่ะ ไปได้เลยครับไปเลยไปได้
เฮ้ยหลังนั้นที่บอกว่ามันใหญ่กว่าหลังนี้เหรอฮะ
ใหญ่กว่า
ดูไกลๆมันเหมือนเล็ก
มันมีสองห้อง ตรงนี้มีห้องเดียว
อ๋อหลังสีฟ้านี่ยังเล็กกว่าอีกเหรอ
ไอ้นี่ ห้องเก็บของห้องเล็กเนี่ย
อ๋อ
แล้วมันจะมีห้องน้ำนี่กลาง
อ๋ออ๋อ
ครับอันนี้สูงอันนี้สูง
เอ๊ะแล้วผมเข้าห้องน้ำตรงไหนฮะเนี่ย
นี่ฮะมันมีห้องนี้อยู่พอดีเข้า
ในบ้านนี่เลยเนี่ย
ในบ้านนี้
อ๋อ
ถ้าไม่มีคนพักก็เข้าได้ เข้าได้เลย
อ๋อ เอาแล้วถ้ามีคนพักตรงนี้จะไปเข้าห้องน้ำตรงไหนฮะ
ตรงนู้นห้องน้ำธรรมดายังมี
อยู่ข้างหลังนี่
ห้องตรงนู้นอีกที่
อ๋อ
โหแล้ว
อ่าฮะ
แขกที่ว่าจองห้องไว้ยังไม่มาไปนู่นแล้ว
ผมเห็นบ้านหลังนั้น ดูไกลๆเหมือนมันเล็ก ลองไปดูใกล้ๆให้ว่ามันใหญ่แค่ไหน เมื่อกี้ผมเห็นหลังสีฟ้าตรงนั้น มันใหญ่พอสมควร เขาบอกใหญ่กว่าสีฟ้าอีก อ๋อ ห้องน้ำอยู่นี่ฮะ ห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยแวะไปดูพรุ่งนี้เช้าช่วงสว่างๆฮะ ห้องน้ำ อันนี้คืออะไรเล่นสไลเดอร์ลงน้ำฮะ <laughs> สไลด์ไปลงน้ำ มันไม่มีน้ำหล่อลื่น อ๋อ นี่น้ำหล่อลื่น นี่ฮะ ต้องเปิดน้ำด้วย ไม่งั้นมันจะเจ็บก้นนะ ฝั่งนู้นสนุกกันใหญ่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักแชะหนึ่ง ไร่วีรยุทธจะรับคนกางเต็นท์ไม่เยอะนะฮะ เขาเน้นให้แขกมาพักแบบสบายๆ จะรับแค่ประมาณ 7-8 เต็นท์ฮะ ต่อคืนนะครับ ก็ดีนะฮะ ใครที่อยากจะได้รับบรรยากาศเงียบๆ นี่เขาเล่นน้ำกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาเล่นมั่ง โน่นนะฮะ ฝั่งโน้นมีบ้านด้วย มีทั้งบ้านมีทั้งเต็นท์กระโจมนะครับ บรรยากาศดีมากๆฮะแถบนี้ ตรงนี้ น่าจะเป็นบ้านหลังนี้ฮะ อ๋อ ใหญ่ฮะ ใหญ่ ดูไกลๆเหมือนไม่ใหญ่ฮะ อันนี้หลังละ 3,000 นะฮะ พักได้ประมาณ 9 คน 10 คน ถ้าอย่างนั้นแนะนำนะฮะท่านใดที่จะมาไร่วีรยุทธ ที่แก่งกระจานนะฮะอาจจะต้องโทรมาจองก่อนเพราะว่าเขารับจำกัดฮะ วันนี้ผมมาไม่ได้จองก็ถือว่าโชคดี อาจจะเป็นหน้าฝนทำให้คนมาไม่เยอะ บรรยากาศดีจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้แสงดีๆนะฮะคอยดูนะฮะ เขาทำกันแบบ พอเพียงง่ายๆนะฮะ อ๋อแล้วมีเขาปลูกตะไคร้ปลูก พวก เครื่องเทศอะไรต่างๆที่เอาไว้ทำอาหารนะฮะมะนาวตะไคร้ ที่เอาไว้ทำพริกแกงทุกอย่างเนี่ยไปเด็ดเอามาได้เลยนะฮะ นี่ครับวันนี้ผมมากางเต็นท์แต่อยู่เหมือนกับว่ามี บ้านพักส่วนตัวเลยฮะ <laughs> นี่คืออยู่ใต้ศาลานะฮะ ศาลาหลังใหญ่เลยไม่ต้องกลัวฝนเลยฮะ ที่ไร่วีรยุทธนะครับ แจ่มมากเลยฮะ ลมไม่มีเต็นท์ก็แค่กางๆไว้ เก็บง่าย ไม่ต้องตอกไม่ต้องอะไรทั้งนั้น สบายเลยฮะวันนี้ เหมือนมีบ้านอยู่ครับเหมือนเช่าบ้านอยู่เลย ส่วนตัวก็ส่วนตัว โน่นคือฝั่งตรงข้ามสายธารแห่งรัก อย่างที่บอกวันนี้ผมอยู่บนศาลาฮะ สะดวกสบายมากเหมือนเช่าบ้านอยู่เลยครับ <laughs> ยังไม่เคยกางเต็นท์ที่ไหนสบายเท่าที่นี้เลย <laughs> ไร่วีรยุทธนะฮะ แก่งกระจานเพชรบุรี บรรยากาศดีมากๆเลยฮะ ฝั่งโน้นเปิดไฟ แสงสีฮะ ที่ไร่วีรยุทธไม่มีอาหารไม่มีอะไรขายนะฮะต้องเตรียมมาเองทั้งหมดนะฮะ ยกเว้นว่าพวกเครื่องเทศ มะนาวพริก กะเพราอะไรในนี้ไปเก็บเอาได้เลยนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะขาดเหลืออะไรบ้างทางที่ดีก็คือถ้ามาที่นี่ก็เตรียมตัว เตรียมซื้อมาให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มปิ้งย่างแล้วเราจะไปย่างกุ้งกันต่อย่างกุ้งย่างปลาหมึก วันนี้ผมมีน้ำตกมาด้วย นี่ฮะ จริงๆในศาลานี้มีไฟนะครับ แต่ว่าเปิดไม่ได้ แมลงมันมากวนแล้วมันสว่างเกินไปไม่ได้บรรยากาศ ก็เลยใช้ไฟแบบแคมปิ้งนี่นะฮะ โอเคถ่านติดแล้วหน้าที่เอแล้ว ผมจัดเตรียมให้แล้วหน้าที่ปิ้งย่าง
ของเยอะ
เราไปเที่ยวย่างกุ้งกันอีกแล้ว โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สองคน
น้อยพี่สำหรับผมตอนนี้
จริงดิ ไม่เชื่อแล้วเจอเข้าไป4-5 ตัวก็อยู่แล้ว
ที่ประเมินผมทำไปแล้ว
เหรอ
<laughs>
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ปลาหมึกไหมครับ
เออแล้วไปเอามาจากไหนนั่งหนาปลาหมึกยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังซื้อมาเยอะ
เออ
สั่งมาเยอะ
สั่งมาจากที่ไหนนะ
สตูลครับ
ตัวเลยเหรอ
ไอฮาซันอาหารทะเลครับ
อ๋อ บรรยากาศชิลมากๆโน่นดูฝั่งตรงข้ามฮะ เฮ้ยตรงนี้มุมสวยเหมือนกันเนี่ยถ้าเอากล้องใหญ่มานี่ ถ่ายไปนี่สวยเลยเนี่ย มีน้ำสะท้อนแสงด้วย
สวยสวย ไม่ได้เอามาครับ
บอกเลยให้เอามาด้วย
ขี้เกียจจัดออกมา
นั่นนะ เนี่ยเดือนกำลังลุบหลู่ดวงจันทร์ลุบหลู่ลุบหลู่อยู่ข้างบน ข้างแรม เห็นได้เป็นจอดำๆเห็นได้เป็น แสงสว่างกลางจอดำๆ โอ้เขามาเริ่มล่องแก่งกันตรงนี้นี่เองฮะเป็นทางลงพอดี ใกล้ๆสะพานนะฮะ น้ำที่นี่ล่องสบายฮะ มันไม่มีคลื่นแรงๆมันไหลไปเรื่อยๆ ไปแล้วครับออกตัวแล้วครับ <laughs> นั่งกันเต็มเรือเลย นึกว่าจะเห็นคนล่องแก่งผ่านมากลายเป็นจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ ฝั่งโน้นเริ่มเงียบเหงาแล้วฮะ แขกน่าจะกลับไปเยอะแล้ว คงไปหาเที่ยวกันแต่เช้า โอ้ตรงนี้ ก็กำลังเก็บเต็นท์กลับกันฮะ กลับกันเช้าจัง ผมยังไม่กลับฮะต้องเล่นน้ำก่อน โอ้ ตะไคร่น้ำเยอะเหมือนกันนี่ ได้เวลาลงเล่นน้ำแล้วครับ โอ้ย มันจะทานไหวไหมเนี่ย อ๋อได้อยู่ โน่นฮะ เขามา ล่องเรือกันเริ่มจุดที่นี่ ใครจะมาไร่วีรยุทธเวลาข้ามสะพานมาปุ๊บที่ว่ามาจากถนนใหญ่นะครับ ข้ามลงมานิดเดียวให้สังเกตซ้ายมือเลยฮะป้ายมันจะเล็กนิดนึงแล้วมันก็อยู่ใต้พุ่มไม้ อาจจะเลยได้นะครับ ฝั่งนู้นก็กลับกันไปเยอะแล้วฮะ ยังเหลือคนเล่นน้ำอยู่ไม่เท่าไหร่ กระแสน้ำแรงใช้ได้ฮะ แต่ว่ามันไม่ลึกฮะตื้นๆ ไปแล้วครับเรือไปแล้วครับ แพครับแพไม่ใช่เรือล่องแพ น้ำมันไปเรื่อยๆเนาะ มันไม่มีเกาะแก่ง ก็เลยนั่งกันเต็มที่เลยนั่งได้สบายเลย แช่น้ำแช่น้ำแช่น้ำ นั่งไม่ลง มันจะปลิว โอ้โหเย็นเฉียบเลย น้ำเย็นมาก โอ้ลงเล่นน้ำก็ยังเล่นเกมอีกเนาะ มันมีช่วงน้ำแรงน้ำเบาด้วยฮะ เอาแพออก ทำไมมันไม่ออกอ่ะ <laughs> ไม่แต่มันต้องเฉียงออกมาได้สิ ลำโน้มยังออกได้เลย ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศตอนสายๆนะครับ ที่ไร่วีรยุทธแก่งกระจานนะฮะ ผมยังไม่ได้พาเขาไปดูที่ห้องน้ำครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำรวมนะฮะ ทั้งชายทั้งหญิง จะเป็นห้องอาบน้ำรวมกับห้องน้ำในตัวนะฮะ แบบนี้ นี่ครับ ก็ตรงนี้ก็มี4ห้องนะครับ ห้องน้ำ4ห้องก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ เพราะว่าเขาจำกัดจำนวนคน ที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ ทางที่ดีใครจะมากางเต็นท์ที่ไร่วีรยุทธแก่งกระจานเนี่ยนะฮะ ควรจะต้องโทรมาหรือว่าติดต่อในเฟซมาก่อน ไม่งั้นมาแล้วอาจจะ ไม่มีที่กางนะครับ เจ้าของเขาพยายามจะไม่ให้อึกทึกก็คือ จะได้มีความสงบเงียบส่วนตัวนะฮะ ก็เลยรับจำนวนจำกัด นี่ฮะหลังนี้ เหมาะกับการมาเป็นหมู่คณะ ก็จะมีโต๊ะมีอะไรให้ นั่งทำกิจกรรมกันด้านหน้า ติดน้ำฮะติดลำธารเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ใครจะเลือกติดน้ำหรือว่าจะเลือกขึ้นมาด้านบนหน่อยก็โอเค ด้านล่างก็จะมีแพ มีห่วงยางให้เล่นนะฮะก็ผูกไว้แล้วก็เล่นตามน้ำ เดี๋ยวไปดูฝั่งตรงข้ามนะฮะ นี่มีชิงช้าให้เล่นนะฮะ นั่นครับฝั่งตรงข้ามสายธารแห่งรัก River of Love ตอนนี้ทั้งสองฝั่งลูกค้ากลับเกือบหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เหลือผมอยู่กลุ่มเดียวนี่แหละฮะ ไม่ใช่เป็นกลุ่มมาแค่สองคน บรรยากาศดีมากๆนะฮะไร่วีรยุทธ แก่งกระจาน อันนี้เป็นห้องพักนะ ห้องพักน่าจะมี2ห้องฮะ
ได้ลูก
<laughs>
ใส่พริกใส่น้ำตาลใส่รู้ด้วยหลายอย่าง
รู้ด้วยใส่ทุกอย่างเลยฮะ <laughs> ตรงนี้เป็นบ้านให้เช่านะฮะบ้านพัก มันมีอยู่2ปีกนะครับ ตรงกลาง นี่ฮะตรงกลางเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ ถ้าไม่มีคนพักผมกางเต็นท์ตรงนี้ก็มาเข้าห้องน้ำที่นี่ได้ครับ นี่ฮะอันนี้ห้องน้ำกว้างครับ มีประตูเปิดมาจากบ้านพักนะฮะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ก็เหมาะสำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มนะครับ ปีกนั่นคือเก็บของฮะ ปีกนี้คือที่พักเป็นบ้านพัก บรรยากาศดีจริงๆดีมากๆนี่ผมกางเต็นท์กันบนศาลานี่ครับ สบาย เก็บก็ง่ายกางก็ง่าย ตอนนี้เก็บเรียบร้อยหมดแล้วฮะได้เวลาจะกลับแล้วครับ ก็ฝากคลิปไร่วีรยุทธไว้ตรงนี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเวลามีคลิปใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆYouTube จะได้แจ้งเตือนให้ท่านเข้ามาชมนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีฮะ หรือใครมีคอมเมนต์อะไรจะแนะนำด้านล่างก็ คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ โอเคฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ